ชกแต่แรกเลยชกมวยไทย อยู่บ้านนี้นะ มีข่าวว่า งานฝังลูกนิมิต ที่นู่นมี ก็ไปเลย ไปนอนค้างที่นั่น ไปชกมวย ต่างจังหวัดเนี่ย ชื่อนี้ชื่อตั้งแต่แรกเลยเนี่ยชกมวย ตามงานวัดนี่นะ ใช้ตั้งชื่อเอง ก็เลย ที่เปลี่ยนกันจากกรุงเทพก็ต้องชื่อนี้ ที่เมืองไทยมันเป็นแชมป์โลกนี้มา คู่มันหายาก ก็เลยชกนามสีเลยเปลี่ยนเป็นสกลเลย มันคู่มันก็นั่น มันชกเยอะนี่หลายปีชกหลายปี แทบจะหมดทั้งสนามเลย รับเนินบุรี รุ่นจูเนียร์เฟเธอร์รุ่นแบนตัมสองรุ่น ทีแรกรุ่นแบนตัมมัน 118 ปอนด์ จูเนียร์เฟเธอร์นี่มัน 121 ดังๆก็สอนละลายจากไหม สอนละลายลูกหัวโลก พอแก้มือแพ้มันนะ แก้มือแพ้มันเมื่อตายก็ได้เคยแพ้ หลายคนนะ ผู้ชายได้แชมป์แสดงว่าพอ นานๆเขา เลิกมวยไทย ชกคน ชกสองอย่างครั้งแรก ไปชกมวยไทยตั้ง ประมาณ50 ครั้งได้นะ งานวัดได้มีชกทุกงานวัด เมื่องานวัดมีไปชกทุกงานวัดเลย ทีนี้พอมวยไทยมันมีคู่ชกแล้ว ก็เลยมาเปลี่ยนสกลเพราะชกมวยไทยเนี่ยอาศัยหมัดอย่างเดียว ก็เลย ลองสกลดู มันแชมป์เยอะ นี่สัก5 ปีได้มั้งที่เลิกมาเนี้ย25 ปีได้มั้ง25 ปี มาเลิกเอาอยู่3 กว่า
ตอนช่วงแรกเลยเนี่ยจะมีเด็กมาซ้อมด้วย ชกมวยเขาก็จะหัดให้อะไรเงี้ยเด็กก็มาซ้อมหลายคนเหมือนกันกระสอบทรายนี่เขาเพิ่งเลิกชกมาได้ 3-4 ปีไม่ได้มั้ง ออกมาปากซอยแล้วก็เดินหมุนไปหมุนมา เอกออกมาซื้อของก็เลยถามบอกพ่อทำไมไม่เข้าบ้านเข้าไม่ถูก ก็ต้องคอยดูเขา ต้องดูแลตลอดทุกอย่างเนี้ย คือคนเป็นแบบเนี้ยสมองเขาไม่รู้เรื่องเขาพูดก็วกไปวนมาตอนนี้เขาถามบอกพี่มีลูกกี่คนคนเดียว ชื่ออะไรเอก เขาจำได้คนเดียวเพราะเอกจะไปมาเรื่อย คอยดูแล
ฮัลโหลว่าไงพี่
เอองานเป็นไงบ้างช่วงนี้
ก็พอได้พี่
ยุ่งไหมวะ
ก็ไม่ยุ่งมากครับพี่มีอะไรครับ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ไปต่างจังหวัดสัก3 เดือนนะ
ครับ
ยังไงฝากไปดูพ่อหน่อยแล้วกัน
ครับ
ทุกอย่างต้องดูแลเขาหมดเสื้อผ้าการกินอยู่อะไรทุกอย่างต้องดูแลหมด แต่เรื่องแต่งตัวเขาจะแต่งเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยน นุ่งยังไงกูจะนุ่งอย่างนั้นเนี่ย เสื้อผ้าบางทีเราบอกเปลี่ยนแล้ว อาบน้ำแล้วบอกพี่เปลี่ยนสิใส่ชุดนอนอะไรเงี้ย อุ้ยต้องใส่ชุดเนี้ยแม่เคยวิ่งหนีเขานะ ตอนช่วงเขาเป็นแรกๆอะที่เขาหาว่าในหาแม่รักนาฬิกา รักพระโอ้โห เอาตำรวจมาบ้านเลย พี่น้องก็โกรธกันบอกโอ้โห เขาก็โกรธไงว่าโอ้โหตระกูลนี้ไม่เคยรักของใครนะ มาโทษทำไมอะไรเงี้ยที่เขาเป็นเริ่มแรกอะจะไปหาแม่ไปหาพี่สาวหาว่ายังไม่ตาย เอาทนไม่ไหวแล้วบอกเขาเท่าไหร่ไม่เชื่อก็กดไปหาเอก เอกแกช่วยพูดกับพ่อแกทีซิว่าย่าตายหรือยังป้าตายหรือยังอะไรเงี้ยก็กดไป เอกมันก็บอก
ฮัลโหลครับพี่
เฮ้ยโทรไปไม่รับเลยวะ
อ๋อเพิ่งเห็นครับผม
แล้วกลับไปบ้านบ้างวะเนี่ย
อ๋อพอดียุ่งอยู่ไม่ว่างเลยครับ
ไอ้ห่าสั่งอะไรไม่เป็นสั่งเลยนะ
ครับ
แค่นี้แหละ
ครับ
น้องเอกเนี่ยเขาอยู่อเมริกา ไม่มาเลย โกรธรู้สึกรายนั้นโกรธว่า พ่อไม่ซื้อจักรยาน แล้วก็ขอพ่อทำไปทำอะไรอีกไม่รู้ ช่วงนั้นเขาดูเอกไงพ่อเขาอะเอกมันยังเล็กอยู่ตอนนั้นอะ เขาก็เลยไม่ได้ให้ ก็เลยเกิดโกรธยันทุกวันเนี้ย แต่แล้วพอเขามาจากเมืองนอกได้ กี่ปีไม่รู้แต่แล้วบอกก็มาเที่ยวหาพ่อบางสิพ่อเป็นแบบเนี้ย ก็ไม่เห็นเขามากันเลย ไม่มา
ฮัลโหลครับพี่
เฮ้ยพ่อล้มในห้องน้ำอ่ะ
อ๋อเป็นอะไรไหมครับ
ไม่รู้ไม่รู้รีบไปดูเลย
ครับ
ไปเลยนะ
ครับ
กระทบกระเทือนสมอง หมอเขา คิดแบบนั้น เนี่ยว่าทุก2 เดือนครั้งตอนนี้เอกเอายามาให้
ฮัลโหลครับ
เฮ้ยตอนนี้กูอยู่พ่อที่โรงพยาบาลนะ เรื่องมันนานมาแล้ว ลืมมันไปไม่ได้หรอก หมอบอกถ้าพ่อมาเร็วกว่านี้อาการจะไม่แย่ขนาดนี้ นี่พ่อมีสิทธิ์เป็นอัมพาตเลยเว้ย กูก็ไม่รู้จะพูดอะไรกับมึงละ ยังไงเขาเป็นพ่อมึงนะ แค่นี้นะ
ไม่เคยได้ดูจำไม่ได้ มีงานวัดใกล้ๆบอด ก็เลยไปชกเขา ชกทีเดียวก็จิตใจเนาะ ชกตลอดเวลาทีนี้ ชกสัก 4-5 ครั้งแล้วไปกรุงเทพ อยู่กรุงเทพ ไปชก เป็นแชมป์เป็นแชมป์มา เนี่ยแม่ค้าเนี่ยมันก็แชมป์นะ รองแชมป์ อืม